โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ครับ อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับ กับในซีรีส์ Mod Survival นะครับ EP เท่าไหร่ไม่รู้นั่นเอง ผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบมานิดนึงนะครับ แค่นิดเดียวนะครับ โอเค ก็ที่อัดก็แหลกเหมือนเดิมนั่นเอง เดี๋ยวผมจะไปปรับอะไรสักอย่างกับที่แหลก เอ้ย ที่อัดนะครับ เพราะมันอัปเดตแล้วมันแหลกเหมือนมันจะ refresh อะไรไปสักอย่างนะครับ แล้วก็มีคน request มาตั้งนานแล้วแหละนะครับ ว่าให้สร้างตู้หนังสือนะครับ ถ้าสู้ตู้หนังสือเลยล่ะ ผม กระดาษ โอ้ย ผมก็มีเยอะอยู่ดิ 9 อันเองเยอะแล้ววะ ในหีบต้องมีอีกแหละ อู้ ในหีบก็ไม่มีกระดาษ ขอกระดาษสัก3แผ่น กระดาษเสร็จแล้ว มีกระดาษกี่แผ่น เตียงไม่เอา โอ้ วันนี้นะครับ ผมจะไปลงเหมืองนะครับ ไม่ใช่ว่าลงเหมืองหรอก ก็คือผมจะไปหาเพชรกับเหล็กเพิ่มนะ เพราะว่าผมจะเอาเหล็กไปทำ hopper นะครับ แล้วก็เอาเพชรไปทำอุปกรณ์เพชรนะครับ โอเคนะครับ โอเค ก็มีอุปกรณ์เพชรอย่างแรก ให้เอาตรงนี้ดีกว่า ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะ หรือตรงนี้ ไม่ ตรงนี้แหละ โอเค ขุดไปแล้วนะ ไปแล้ว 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 ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับ เจอเหล็ก ผมจะเอาเหล็กไปเยอะๆเลย นะครับ เดี๋ยวเพชรค่อยหาตอนท้ายคลิปก็ได้เนาะ เพราะเพชรมันก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ เหล็กมันทำอะไรได้เยอะกว่าอีก ทั้งทำ hopper รางรถไฟนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยแหละ เหล็กมีแถวนี้อีกไหม ไม่มีว่ะ เอา เดี๋ยวจะทำไม้เป็นบล็อกต่อขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นเยอะๆเลย ดินก็มี แต่เอาไม้ดีกว่า เอ้ย ติดหัว โอเค ยำ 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 อร่อย โคไม่จำเป็นหรอก โคแล้วก็ไม้เผา เพราะไม้เราเยอะมาก โอ้โห เยอะจริงๆเลยแหละไม้ เหล็กไม่มีเลยเหรอ อ๋อ ตรงนี้ที่ขุดไปตรงนั้น เหล็กไม่มีเลยเหรอนะ ขอเหล็กหน่อยได้ไหม นี่ก็ได้นะ แต่ได้เหล็กนิดเดียวเองอะ ได้นิดเดียวจริงๆด้วย นิดเดียวจริงๆเลย อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าความจำเครื่องเริ่มเต็มแล้ว หลังจาก เอ้ย เดี๋ยว หลังจากที่ได้อัดแบบความจำเยอะๆ บิตเรทเยอะมาก โอ้โห ตอนนั้นผมปรับบิตเรทซะเยอะเลย แล้วคลิปมันก็ HD นั่นเอง ก็เลยแบบแย่สุดๆ นี่ไง ตรงนี้ไง ตรงนี้แหละ เหล็ก ไม่นี่ ตรงนี้มันไม่ได้เยอะ เห็นมันซ้อนกันนึกว่าเยอะ นี่ตรงไหนวะ ตรงนี้ดีกว่า นี่ไม่ได้ไกลเลย นี่ขุดสักหน่อย ลึกอยู่นะนี่นาย โอเค ปึ๊บ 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 เดี๋ยว โอเค เหล็ก ต้องการเหล็กเยอะๆ ตอนนี้ได้เหล็กมากี่อันละ 20 อันเอง ทำไมน้อยอย่างวะ โคก็เยอะ แต่ไม่โลภโค โอเค อู้ ตรงนั้นเหล็กกองหนึ่ง เยอะนะเนี่ย อู้ เยอะ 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 เยอะละ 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 โอเค แล้วก็มืดละ มืดละ มืดมากๆ จะมืดหรือยัง ยังนี่หว่า โอ้ หลอนไปเอง แล้วเข้ามาหน้านี้ทำไม ท็อต มีไหม ไม่มีเลยเหรอ โอ้ แย่ละ ไม่มีท็อตเลย อาจจะมืดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแสงหน้าจอโทรศัพท์ของคุณไว้นะ ตอนนี้ก็มีเหล็กเยอะนิดหน่อย แล้วก็จะเริ่มสว่างขึ้นนะครับ โอเค ตรงนี้แหละที่เราอันนั้น โอเค ขึ้นไป อยากได้โค ก็ได้วะ เอาโคก็ได้วะ โคมันเยอะไปหมดเลยนั่นเอง อยากได้โคเพราะเหตุนี้แหละ มันเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็หลอกล่อให้เราลงไปขุดมัน ตรงนี้ดีกว่าเยอะกว่า อาจจะแหลกหน่อยนะครับ เพราะเครื่องก็ไม่ดีซะด้วยสิ โอ้โค โค ทำไมนายทำแบบนี้ ทำไมนายต้องเกิดมาเยอะขนาดนี้ด้วยวะ เยอะจริงๆเลยเกิดมาเนี่ยฮะ ปิง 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 ก็เลเวล 8 แล้วนะครับตอนนี้ ปึงปึงปึง ปิงปอง เยอะซะเหลือเกินนะ พวกฐานเนี่ย เยอะซะเหลือเกิน อู้ เหล็ก มีเหล็กที่ไหนไปที่นั่น ไม่ไปไม่ได้ นี่ ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก อีกก้อนหนึ่งตรงนี้ ไปซ่อนอะไรอยู่ตรงนั้นนาย บิช หายไปไหนก็ไม่รู้ โอเคครับ อู้ เหล็กมันเยอะจริงๆ แบบดึงดูดน่ะ เข้าใจไหมครับ ดึงดูด ครับ อู้ หนังสือครับได้แล้วนี่ หนังวัวมีด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะว่ามีหนังวัว ต้องไปฟาร์มหาวัวแล้วสิ มีเหล็กกี่อันละ34อันนี่ทำไมน้อยจังวะ รู้สึกว่าขุดมาเยอะมากเลยนะ แต่เอ้ย วัว นายมันโผล่มาแต่พอดีเลย เอาตายไปแล้วแหละ วู้ เหล็กกองนี้เนาะอู้แต่กองด้านล่างใหญ่กว่าเยอะ กองนั้นแหละ ไป ไปเลย บิช เอาทำไมขุดไม่ได้วะ อู้ขุดขุดขุดเดี๋ยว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 เอางง มีตั้งสองกองติดกันเนี่ย จะไม่ขุดได้ไงล่ะ เอา นึกว่าจะมีแค่นี้อู้ อ๋อ ก็มีด้านล่างอีกใช่ไหม ข้างๆก็มี แต่เป็นกองน้อยนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุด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  โอเค ขุด ขอเหล็กเยอะๆสัก100กองได้ไหม100กองจะเยอะไปแล้วนะ เดี๋ยวบัก อู้มันก็เยอะอยู่นะกองนี้เนี่ย จุ๊บจุ๊บโอเค ตรงนู้นเหล็กก็เยอะ แต่ยังไม่เห็นทองเลย อ๋อทางขึ้นแหละอ๋อทางขึ้นไม่ต้องขึ้นหรอกดิ่งเลย คราวนี้ดิ่งนะครับผมจะดิ่งละ อู้ระหว่างทางถ้าเจอเหล็กก็ขุดไปสักหน่อย ที่ขุดจะพังแล้วแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไม่เจอเพชรเลยว่ะตรงนี้เนี่ย มืดด้วย เพชรจ้าอยู่ไหนจ้า ไม่มีเลยเหรอตรงเนี้ย โอ้เวรกรรมไม่มีเพชรเลยเอ้ยเจอนิดเดียวเองอะ เพชรอะไรวะงอนแล้วนะ งอนละงอนละ เฮ้ยทำไมขุดไม่ได้ ขุดลึกๆรัวๆลึกมากเลยเพชรเนี่ย เลดโตนก็เยอะจัง เอ้ยทำท็อตได้หรือยังเนี่ย สติ๊กท็อต มีถ่านก็ไม่ทำท็อต ปัก สว่างขึ้นเยอะเลยไหมครับอ๋อสว่างเยอะ ขุดเลดโตนกลับบ้านไปบ้างก็ดีได้วะ ไม่อยากขุดเลยนะที่จริงเนี่ย แต่มันเยอะมันล่อลวงอะสีมันสวย แล้วขุดทีก็ได้เป็นกองเลย ขุดทีได้เป็นกองเลย แล้ว redstone แถวนี้มันก็มีเยอะมากเลย แล้วเพชรก็อยู่ตรงนู้นทั้งนั้นเราไม่ไปครับเดี๋ยวกดผิด โอเคงั้นเราจะ warp ขึ้นบ้าน โอเคอยู่บนบ้านแล้วก็ bug โอ้ มืดด้วย นี่บ้านเราใช่ไหมอ๋อ ใช่นี่คือบ้านเรา อึ๊บ นั่นเอง กิน โอเค เพชรไม่ได้สักก้อนอะเหล็กเต็มเลย แต่เพชรไม่มีเลยโอ้เหล็ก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  โอเคตรงนี้จะเอาไม้ไปเผา เอาไม้อันนี้ไว้ด้านบนก็แล้วกัน เอ้ยเอาไม้ใส่ไปหมดเลย ก็ใส่ถ่านไปสัก10 อัน โอ้บัก อันนี้เผาเหล็กอู้56 อันเลยเหรอ อันนี้เขาเผาแยก ใส่ถ่านไปสัก3โอเคก็เริ่มมืดแล้วก็นอนไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไม่ตื่นจะบอกโอเคแล้วโอเค เอาอ๋อได้ถ่านมา2 อันได้เหล็กอ่ะโอเคทั้งนั้นตอนนี้ก็จะออกไปด้านนอกกันนะครับ อุ้ยแครอทโตแครอทโตเยอะนะเนี่ยแครอทเนี่ย ปลูกใส่สวนหลังบ้าน แม่ก็เก็บไว้กิน ส่วนตอนนี้ก็ มีคนเหมือนจะ request มาว่าให้ทำ โต๊ะ enchant นะครับ ให้ทำตู้หนังสือทำตู้ enchant แต่ยังไม่มี obsidian เลยนะสิปัญหา เนี่ยก็ต้องใช้ลาวาจากตรงเนี้ย นั่นแหละลาวา ตรงนี้ก็ตักไม่ได้วู้ นะก็ทุบกรงทิ้งเลย โอ้โห ปั๊บ ปั๊บปะดะปั๊บปะ เดี๋ยว นี่แหละต้องการ obsidian น้ำมันมีเยอะแต่ obsidian อยากได้ obsidian นะหาขอ obsidian หน่อยนะ แมงมุมบอกทีขอ obsidian หน่อย ขอ obsidian หน่อย เก็บ แครอทเยอะเอาทุบทิ้ง ปลูกทุบทิ้งปลูก สวนที่ โง่โง่เงาเงาปลูกแต่แครอทนะครับเสียงอาจจะเบานิดนึงนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงก็มีความสุขกับฟาร์มแครอทโง่ๆของเรา ไปต่อ ตวงเพชรเก็บไปบ้าง วิช เดี๋ยวเปิดดู durability ดิ ใช้ได้อีก10 กว่าครั้ง ปึ๊บเดี๋ยวยังไม่ได้ขุดเลย ที่จริงเครื่องนี้ไม่ต้องสร้างก็ได้นะ ที่จริงก็ไปขุดเอาจากพื้นก็ได้นี่ แต่ว่าไปเอามาทำไมก็ไม่รู้นะเครื่องนี้ แต่ช่างมันเถอะปลูกไว้เป็นอันนั้นนะครับ อู้ตัวหน้าแต่ตาเลย เปาะเปาะเปาะ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปปลูกแถวบ้านด้วย ทุบทิ้งไปปลูกแถวบ้าน เดี๋ยว ค้าง แบบติดน้ำ มีชูการ์เคนตรงนี้ด้วย ตักน้ำมา อู้มีน้ำ infinity เยอะว่ะ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ใช้น้ำ2ขันนั่นเอง นั่นแหละ ตักมา น้ำ INF น้ำ Infinity ปึ๊บ โอเค โอ้ย แล้วก็ขยายครับ ขยายอาณาเขตตรงนี้ ทำไมไม่ใช้โชเวลขุดวะ โอเค แล้วก็เก็บทราย ที่ตกขอบ เก็บสิ ออนไลน์มาอีกละลายใครปุ๊บ อึ๊บ โอเค แล้วก็ตักน้ำมา แล้วก็วางรัวๆนั่นเอง โอเค ตอนนี้จะเป็นน้ำ infinity แล้ว แล้วก็ขยายอีกครับ อุ้ย ไหล ไหลเหรอ ลายมาทำไม โอ้ ตรงนี้เหรอ อู้ อ๋อ ทำไมลายมันมาเยอะจังเลยเนี่ย โอ้ย อย่างนี้หน่อย อย่างนี้เลย ขุดขุดขุด แล้วก็ขุด โอเค ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ขยายพื้นที่ sugar cane ได้ค่อนข้างเยอะ คราวนี้ก็ทำน้ำ infinity อีก ทำรัวๆเลย จุ๊บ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 อย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอ้เฟส มันเยอะอะไรอย่างนี้ โอเค โอ้ ของจะเต็มแล้วแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทรายเนาะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นทราย ปุ๊บ อุ้ย ไม่ทัน เอ้ย ทันดิ โอเค ทำทรายชั้นนอก แล้วก็ทำทรายชั้นในด้วยนะครับ โอเคอย่างนี้ จะได้ปลูกได้เยอะๆ เริ่มปลูกจากด้านในก่อนเลย อู้ sugar cane ปลูกบนทรายนี่มันช่างดี โอเคด้านในเต็มแล้วนั่นเอง อู้ อุ้ย skeleton เดี๋ยว skeleton เลย บอกเลยว่าเลวตัน เอ้ยเดี๋ยวหิวกินก่อน ให้หลอดอาหารเต็ม อยู่ชีวิตวันๆนะครับ ค่อยสร้างบ้าน อู้ ไม่ปลูกแครอทให้หรอกนาย เราจะขโมยแครอทนาย อู้แครอทเยอะเนาะช่วงนี้นี่ รวยแครอทจริงๆเลย เดี๋ยวไป บวกกับสเกลก่อนฮะบวกไหม บวกไหม ยิงมาดิ ยิงมาโอ้โหยิงมายิงจริง เอ้ย เอ้ยจุ๊บจุ๊บ บวกกันใต้น้ำเลย เฮ้ยตีไม่ได้นั่นแหละติดไฟไป โอ้แม่ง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  กันบล็อกเลย บล็อกกัน เดี๋ยวไปรอบมันตีมันใต้น้ำนั่นแหละตายไปซะ โอ้ โห skeleton ไม่ควรสู้ใต้น้ำนะครับบอกเลยอย่าสู้ใต้น้ำเด็ดขาด ไม่งั้นน่ะเราเข้าหามันไม่ได้แน่ ตืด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 แครอทอีกแล้วแครอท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  ปลูกคืนให้ช่างมันนะครับ ส่วนข้าวก็เก็บให้แล้วก็ปลูกให้ด้วยนะครับข้าวเนี่ย เมล็ดข้าวอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวนะครับ แล้ว hopper เหล็กแล้วก็ค่อนข้างเยอะแล้วไปดูที่เผาเหล็กเสร็จหรือยัง อึ๊บ เข้าบัตร เสร็จละ โอ้โหนี่ได้ถ่านมาเยอะมากเหล็กก็เยอะ อันนี้เหล็กก็เยอะอีก เกลียดแล้ววะอู้55อันเดี๋ยวเก็บของก่อนของไม่จำเป็นเอาเข้าไป ขนมปังอันนี้เก็บไป rotten flesh ดินเก็บ หนังก็เก็บเนื้อก็เก็บธนูไม่ใช่ธนู stick เอาไว้ด้วย sugar cane ไม่ใช่ sugar cane ผิด แครอทเก็บไปบล็อกพวกนี้มันทำให้เต็มของนะครับ ก็เก็บไปเก็บไปบ้างแหละ ถ่านก็เก็บไป redstone นี่เก็บไปเลย นั่นเอง โอเคตอนนี้ต้องการไม้อย่างสูง เอาไป craft หีบเยอะๆนะครับ เดี๋ยว ไม้มีเหรอ ไม่มีครับไม้เลยเหรอ ไหนว่าไม้ แต่ว่าไม่มีขอนไม้เลยสิ อู้ แย่ที่สุดเลย เลย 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 บล็อกโค เดี๋ยว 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 เวแล้ว ชุดเหล็กเราก็ได้แล้วเนาะตอนนี้ แต่ว่าเราไม่มีขอนไม้ เอ้ย งั้นฟาร์มตรงนี้ขอโทษด้วย พวกนายขอโทษ โกเลมอย่าเกิดมาตีแล้วนะ ถ้าโกเลมเกิดมาเราฆ่านายแน่ แล้วก็เป็นตรงนี้ไว้ แล้วก็ขุดรอบๆออก เอ้ย ผิดช่างมัน อุ้ย แหลก แหลกมากครับ ก็แหลกมากนะครับ ตอนนี้ ก็ โอ้ ที่อัดก็แหลกนะครับ ก็ไม่ควรที่จะมีที่อัดแบบนี้นะครับ กากๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวคราฟไม้ก่อน 26 อัน โอเค หีบกี่อัน 14 hopper นะครับ นี่ครับ hopper โอเคนะครับ เดี๋ยวขอ hopper นะครับ สักตัวหนึ่ง ใน hopper มาเสร็จปุ๊บนะครับ ออกจากบ้าน ไปหลังบ้านทันทีครับ เดี๋ยวรีบก่อนมืด เดี๋ยวมันมืด เดี๋ยวมันมืด เพราะเห็นนาฬิกาบอกเวลาละ ได้เวลานอน เดี๋ยว ก่อนอื่นเลย ไม่ได้สิ ไม่ได้ แต่ก็น่าจะได้แหละ เร็วจะมืดแล้ว เอ้ย shit fucking shit bitch โอเค ตอนนี้ก็ทรายนะครับ ทรายอุด นั่นเอง แล้วก็หีบวาง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดหีบ โอ้ แล้วก็อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมาเลยนะนาย เดี๋ยวรีบวิ่งกลับบ้าน อย่าเพิ่งตัวอะไรเกิดนะนาย อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเลย นอนก่อน ก็ part นี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปและก็ทำ channel ต่อไปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ